กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปติดตามตัวเลขกับแม่เพชรครับ แม่เพชรนี่ก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกท่านหนึ่งครับท่านผู้ชม แต่งวดนี้บ่ได้ฝันครับ บ่ได้ฝันเป็นเรื่องจริงครับท่านผู้ชม แม่เพชรนี่ได้ยินเสียงอึ่งอึ่งเผา อึ่งเผาฮ้องบอกเลข เป็นเลขสองตัวชัดเจนแห้งครับท่านผู้ชม ฮ้องเป็นเสียงคือเสียงคนนี่แหละครับฝนตก ฝนตก แห้งแล้วก็ ตกกลางคืนมาเขายินเสียงอึ่งฮ้องครับ เป็นตัวเลขสองตัวครับ สิเป็นเลขชุดใดตัวใดกะ ไปฟังกับแม่เพชรกันครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ไอ้ห้าเก้าแปดนี่จ้ะ
ห้าเก้าแปด ฝัน
ค่ะเพราะว่าแม่เพชรอัน ฝันน่ะนะ
ฝันว่าจังไดครับนี่
อันเก้าแปด เก้าแปดนี่บ่ได้ฝันหรอกจ้ะเพราะว่ามื้อนั้นฝนมันตกแห้งเนาะค่ะเนาะกบเขียดอึ่งมันฮ้องอยู่หลังบ้านน่ะนะ
ครับ
เขาฮ้องว่าอันเก้าแปดว่าซั่นเก้าแปดก็ยังว่าเอา เพิ่นสิให้เลขอีกบ่แม่เพชรก็เลยว่าเพราะแม่เพชรเคยได้อยู่ ตอนนั้นเพิ่นฮ้องหาเก้าเก้าหาเนาะแม่เพชรก็ได้ได้เลขสามตัวนำกับสองตัวนำลอตเตอรี่นะ
ครับ
ค่ะมื้อนั้นเพิ่นก็ฮ้องอยู่แอ่งน้ำหม่องนี่ล่ะแต่ว่าแม่เพชรเพิ่งมาอยู่ใหม่นั่นน่ะบ่ทันพอเดือนอยู่
ครับ
พอกลางคืนมาแม่เพชรก็เลยฝันว่าอัน ผู้ชายเพิ่นย่างมาหาแม่เพชรน่ะนะเพิ่นใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวแล้วเพิ่นบ่ใส่เสื้อ คนก็ล่ำๆดอกแข็งๆดอกเนื้อหนังเพิ่นน่ะนะยังนุ่มๆอยู่
ครับ
เพิ่นมาชวนแม่เพชรไปเล่นน้ำแม่เพชรก็เลยว่าแม่เพชรเล่นน้ำบ่ได้ดอกย่านเป็นคนย่านน้ำหั่นนะ
ครับ
ก็เลยถามเพิ่นว่ามากับผู้ใดแม่เพิ่นบอกว่ามากับน้องสาวกับหลาน สี่คน
ครับ
บัดนี้น้องสาวเขาก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกพี่ให้หนูไปเล่นนำเพิ่นหนูมีบิกินี่อยู่ว่าซั่นแต่ผู้หญิงเขาใส่บิกินี่มาสีดำเด้
ครับ
จ้าเพิ่นก็นุ่งกางเกงสีดำรัดขาแต่บ่ใส่เสื้อนะเพิ่นก็เลยหันหลังกลับ ก็เลยมาตีเลยตื่นเช้ามาเอาก็ได้เลขห้าเก้าแปดเพราะว่าเพิ่นฮ้องบอกว่าเก้าแปดเก้าแปดเพิ่นมีสองตัวผัวเมียนะลักษณะเพิ่นตัวใหญ่
โอ้ครับ
จ้าเพิ่นฮ้องประสานเสียงกัน อืม
เก้าแปดเก้าแปดว่าซั่น
จ้าเก้าแปดสั่นตัวเมียเพิ่นก็ว่าแปดว่าซั่น
อัน อึอึ่งบ่ครับนี่อึ่งบ่หรืออึ่งกบหรือเขียด
อึ่งทั้งอึ่งทั้งกบจ้ะแต่ว่าเสียงฮ้องเป็นอึ่งอ่ะเป็นตัวใหญ่
โอ้อึ่งฮ้องบอกเลขเลย
จ้า
อันอันนี้เรื่องเรื่องจริงบ่นี่ครับคุณแม่
จ้าแต่ว่าตอน จ้า
เรื่องจริงแน่นอนนี่เนาะเรื่องจริงหรือความฝันก็
ค่ะเรื่องจริงไม่ได้ฝันค่ะเนี่ยเคยเป็นแบบนี้มาตลอดเพราะว่าตอนที่อยู่เสียนั่นกับกบเขียดอันพ่ออันนี้สิล่ะเนี่ยก็มาจากโคราชเนาะมาอยู่นำหลานน่ะนะ
ครับ
ที่นี่นอนก็บ่ได้หนาวกันหนาวบัดนี้กบเพิ่นฮ้อง เพิ่นฮ้องจังไดเพิ่นฮ้องไปฮ้องมาเพิ่นมาอยู่รอหัวนี่เพิ่นฮ้องหาเก้าหาเก้าเก้าหา บ่แอมจำได้บ่ที่เลขล่างออกหาเก้านะเลขสามตัวออกห้าเก้าห้าน่ะ
จำได้จำได้ครับ อืมครับครับครับอันงวงวดนี้มันบ่
จ้ะ เออแม่เพชรก็ได้เด้หมื่นกว่าบาทช่วงนั้น
โอ้ครับครับ
จ้ะก็มาอยู่นี่ปทุมกับลูกสาวอีกก็มีนกอยู่สองตัวเพิ่นเลี้ยงมันเป็นนกอันนกยูงน่ะจ้ะมันฮ้องยามมื้อเช้านั่นล่ะมันฮ้องตัวใหญ่ๆที่มันจะพือหางออกน่ะ
ครับ
มื้อนั้นหกทุ่มค่ะ แม่เพชรไหว้พระสวดมนต์เสร็จแม่เพชรนอนเพิ่นก็ฮ้องเด้ อ้าวคือจังมาอยู่เพิ่นบ่เคยฮ้องกลางคืนจักเที่ยว่าซั่นเพิ่นฮ้องหกเก้านะ
ครับ
ช่วงนั้นเลขออกหกเก้าตัวเดียว
ครับ
แม่เพชรไปหาอยู่ตลาดก็บ่ได้ มีแต่หกเก้าหกแม่เพชรบ่เอา
ครับ
จ้ะอันนี้เพิ่นก็ฮ้องนี่ล่ะนี่ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิมาล่างหรือมาบนแต่เพิ่นว่าเก้าแปด
อันนี้อึ่งกับกบกับเขียดประสานเสียงกันเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งนี่เนาะ
จ้า
ครับผม
ค่ะมันฮ้องฮ้องเสียงใหญ่เลยแหละสงสัยสิเป็น เจ้าที่เพิ่นมาให้นั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นมากลางคืนขอฝันเพิ่นย่างมาหา
โอ้ยัง
แต่บ่เคยรู้จักกันดอกพ่อแม่เพชรถึงมาอยู่
บอกคุณคุณแม่เพชรอยู่จังหวัดใดครับนี่
จ้า อันอยู่โคราชค่ะแต่ว่ามาอยู่กรุงเทพตอนเนี้ยมาอยู่ตั้งแต่โดนแล้วล่ะตั้งแต่โควิดนี่จ้ะ
โอ้ครับเป็นเจ้าที่เพิ่นมาบอกก็ได้เนาะ
จ้ะ เจ้าที่จ้ะแม่เพชรสิเป็นมาอยู่แบบนี้ล่ะบัดที่นี่แม่เพชรก่อนมาห้องเนี่ยแม่เพชรก็ฝันว่าแม่เพชรเจ็บย่างไปนำทางเจ็บเหรียญได้เหรียญสลึงก็เหรียญห้าสิบเนี่ยจ้ะฝนมันตก
ครับ
ที่นี่เหรียญสลึงนี่มันก็หนึ่งสองห้าเนาะ
ครับ
แม่เพชรก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่หนึ่งสองห้ามาใบหนึ่งที่นี่แม่เพชรก็บ่ฮู้ดอกว่าของเจ้าของมันเป็นเบอร์สองห้า
ครับ
จ้ะไปซื้อลอตเตอรี่มาแม่เพชรได้ข้างหน้ามันนั่นเด้สองสี่เจ็ด
ครับ
งวดวังหันจ้ะแต่ว่าสองห้านี่บ่ทันออกแต่ว่าแม่เพชรมักแฮงมาข้างล่างมัน
อันงวดนี่บ่ครับ
จ้ะ ค่ะงวดนี้ล่ะวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
งวดนี่สองห้าเนาะ
สองห้าห้าสองนี่จ้ะกลับไปนำ
สองห้าห้าสอง
แม่เพชรไปได้อันไปได้ตรงกับเบอร์โทรศัพท์อัน เป้าแอมได้เก้าสองห้าแม่เพชรก็ได้มาละสองใบ
ครับ <laughs> อัน
จ้ะ เรียนสองห้าห้าสองกลับไว้จ้ะ
ครับ มันตรงกับโทรศัพท์บ่าวแอมนะครับตัวนั้นก็ดีเนาะ
จ้ะอันจะหาเก้าแปดหาบ่ได้เลยค่ะเขาบอกว่าเบอร์เขาโทรมาสั่งจึงไปเอามาเลยย้ายเขาวางสิล่ะ
หนึ่งเก้า เบอร์โทรศัพท์บ่าวแอมหนึ่งเก้าหนึ่งก็มีคือกันเด้อครับ
อืม
<laughs>
เออ
อันแต่
แต่ว่าเก้านี่มันมาสูงอยู่ดอกมันสมาเก้าแปดเก้าห้าหรือหรือเก้าเก้าแปดจังซี่ล่ะก็ได้อยู่แต่ว่ามันหาบ่ได้แล้วล่ะ
ครับ
แม่เพชรเลยไปได้เบอร์เข้ามาแล้วล่ะเบอร์คนขายลอตเตอรี่เพราะว่า
โอ้
มาอยู่นี่มันบ่กล้าข้ามทางถนนนะจ๊ะมันมีทางม้าลายข้ามไปตลาดฝั่งพุ่นนะ
ครับ
แม่เพชรก็ย้านก็เลยบ่กล้าข้ามไป
อืมครับครับ
อืมแต่ว่าอันศูนย์หกแม่เพชรก็ฝันได้เด้แม่เพชรก็บ่ได้ซื้อโอ้ยแม่เพชรเสียใจอยู่เบิดมื้อเอาโลด
อัน ศูนย์หกกันบ่ครับ
ฝันว่าผู้ชายนั่นจ้ะผู้ชายเขามาจับนมอันแม่เพชรน่ะนะ
ครับ
เออแม่เพชรก็ใส่เสื้อยืดเนาะย่างไปที่นี่ผู้ชายก็แปลกหน้านะเขาจับมือลูกเขาย่างมาเด็กน้อยสามสี่ปีนี่ล่ะ เขาก็มาจับปุ๊บนมแม่เพชรแม่เพชรก็ตีนมหาเนาะ
ครับ
นมเป็นศูนย์เนาะมือก็หาที่นี่ผู้ชายมันเป็นหกแม่เพชรก็เลยตีศูนย์ห้าศูนย์หกก็เขียนไว้อยู่ว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ที่นี่สิซื้อในโทรศัพท์มันก็สัญญาณบ่ดีพอใส่ของของคุณมันบ่ล่ะตอนนั้น ก็เลยบ่ได้ซื้อฝนกระตกแม่เพชรก็โอ้ยใจก็บ่ดีดอกลูกสาวก็ว่ามาแม่เที่ยงแล้วมันเล่นได้ละมั้งหนูสิซื้อให้ว่าซั่นก็เลยตัดสินใจว่าบ่ซื้อดอกลูกว่าซั่นแต่ก็ฝันดีอยู่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่มาฝันแล้วไปเก็บเห็ดปวกได้หลายหลายได้เต็มกระตาอือ
อืม ครับ
แต่ยังดีเลขออกมาก็ว่าเอ๊ะมันคุ้นคุ้นคุ้นไอ้สองสี่เจ็ดนี่พอดีมาได้ข้างหน้าใบใบหนึ่งน่ะ
ครับ
ก็เลยได้ไปอยากได้เงินไปไปถึงเงินได้สามพันเก้า
ครับโอ้มีโชคต่อเนื่องเนาะ
ค่ะเขาหักไปร้อยหนึ่งจ้า
อันอันเลขสามตัวมีบ่ครับงวดนี้ตัวไหนก่อนนะ
มีมีจ้ามีมีหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ด
อันงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เนาะ
จ้า
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด
จ้าแล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ดนี่ฝันเป็นจับนมนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้มันบ่ทันออกจ้ามาตัวใดก็ก็ซื้อเอาจับเอาน่ะนะให้เพิ่นตัดเอาแล้วก็หนึ่งสองห้าคือเก่าเนี่ยจ้ะเบอร์ห้อง
ครับ หนึ่งสองห้าครับ
ก็ไปซื้อห้าสองสองห้าจ้ะเผื่อมันเข้าข้างล่าง
อันแต่แต่เลขที่อึ้งมาบอกนี่คือเก้าแปดบ่ครับ
เก้าแปดจ้ะห้าเก้าแปด
เก้าห้าเก้าแปดตรงกับเลขไม่เลี่ยนเป๊ะเลยเนาะครับเนาะ
จ้าตรงกันเป๊ะเลยกับเลขอัน
โอ้ครับครับ
มาเรียนนั่น
ครับคุณแม่
หนึ่งหกหกหนึ่งก็ซื้อไว้อยู่
ครับ
จ้าซื้อไว้อยู่นี่ได้ย่างระบายตัวกลับอยู่
ครับครับ
อืม
โอ้ยให้มีโชคมีลาภเด้อครับคุณแม่งวดนี้เนาะเพชรขอบ
ค่ะ จ้า ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เขาไล่ได้เดี๋ยวแม่เพชรจะส่งรูปไปให้เบิ่งเด้อ
ครับคุณแม่เพชรครับโอ้ยเดี๋ยวผมก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาไปบอกเอฟ
ขอให้
ซี ครับ
โชคๆมันๆเน้นหาสองสองหาเด้อป้าแอมเก้าหาหาเก้าก็เก้าแปดนี่แหละ
ครับผมครับผมขอบคุณครับคุณแม่
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่เพชรสวัสดีครับ
ค่ะ จ้าจ้า
ครับผมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เพชรครับท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่ามีอึ่งมีกบมีเขียดเนาะครับเนาะมาฮ้องบอกเลขครับท่านผู้ชมห้าเก้าแปดห้าเก้าแปดครับแล้วก็เน้นๆครับเน้นๆเก้าห้าเก้าแปดมักแห้งนี่ห้าสองสองห้าครับกลับกันนำแน่ครับท่านผู้ชมเนาะเน้นๆเลยครับตัววงกลมไว้นี่ทั้งสามจุดนี่แหละครับอันนี้เลขสามตัวเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นตัวรองครับท่านผู้ชมตัวรองหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดครับท่านผู้ชมเป็นตัวรองเนาะครับมันใจแห้งครับห้าสองเก้าห้าเก้าแปดห้าเก้าแปดครับกระตัดหน้าตัดหลังเล่นครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมประธามีโชคกับคุณแม่เพชรเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ